สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ กับทีมงานทิพรสเนี่ยแล้วก็วันนี้เราจะมาตามหาร้านเด็ดร้านอร่อยในจังหวัดขอนแก่นอีกเช่นเคยค่ะนะคะและฝั่งด้านขวามือของเรานั้นนี้นะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดค่ะ นะคะโอ้โห เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสัมภาษณ์กับคุณแม่เจ้าของร้านเลยนะคะว่า เอ๊ะประวัติความเป็นมาอะไรยังไงนะคะอ่ะเรียนเชิญด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ โอ้โห คุณแม่สวยมาก สวยกว่าในรูปอีกนะ คุณแม่คะคุณแม่ชื่อว่าอะไรเอ่ย
แม่สากลดีโยธาค่ะ
คุณแม่สากลหนูเรียกอย่างนี้ได้เนาะนะคะ คุณแม่เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
34จ้ะ
โอ้เปิดร้านมา 34 ปี แล้วก็ได้ข่าวว่าใช้ผลิตภัณฑ์ทิพรสมาแสนยาวนาน
ใช่ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านครั้งแรกเลยค่ะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เลิกใช้เลย
อ๋อมีเปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่นบ้างไหมคะ
ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนใจแล้วก็หนูขอสอบถามหน่อยทำไมถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากทางทิพรสคะ
ตอนแรกก็ที่พระรสนี่ก็เป็นเพื่อนของปู่เนาะคนที่เป็นเซลล์อ่ะทีนี้ก็เลยซื้อมาก็ไม่กินแล้วมันอร่อยดี ของสูตรของก๋วยเตี๋ยวเรานี่มันจะเข้ากับที่พระรสแต่อย่างอื่นมันไม่เข้า
ก็คือเคยลองอย่างอื่นมาด้วยมันไม่เข้ากันพอใช้ทิพรสเนี่ยรสชาติมันจะหอมกลมกล่อมใช่ไหมคะ คุณแม่คะ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
9:30ถึงบ่าย 3:30ค่ะ
9:30ถึงบ่าย 3:30มีวันหยุดด้วยไหมคะ
ค่ะ บางทีก็เปิดบางทีก็ถ้าเสร็จเร็วก็3 โมงไม่เลทถึง 3:30ก็มีหยุดค่ะหยุดวันที่1ถึง16ไปวันที่1วันที่16
หนูก็นึกว่าหยุด1 ถึง 16ค่ะ
วันที่1กับวันที่16ค่ะ
1 กับ 16วันหยุดเอ๊ะทำไมถึงเลือกหยุดวันนี้คะคุณแม่อยากรู้จังเลย
เพราะว่าถ้าวันนี้มันเป็นวันโชคดีเนาะคนขายหวยก็ลูกค้าน้อยก็เลยเป็นการหยุดพักผ่อนไปเลยจ้ะ
อ๋อแล้วก็อยู่บ้านเกรงด้วยใช่ไหม
ใช่
ทุก4 โมงเย็น นะครับเป็นคอหวยอ่ะคุณแม่ขาและถ้าใครที่อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านคุณแม่เนี่ยนะคะ อยู่ถนนเส้นไหนคะบอกพิกัดให้หนูนิดนึง
ถนนรอบเมืองค่ะติดกับวัดศรีนวลค่ะ
ถนนรอบเมืองติดกับวัดศรีนวลถ้าเราเปิด GPS มาแล้วพิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดขึ้นไหมคะ
ค่ะ
ขึ้นด้วย สามารถตามหมุด GPS มาได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วในร้านมีขายอะไรอีกบ้างคะคุณแม่
ขายข้าวมันไก่ลอดช่องไทยโบราณขนมถ้วยแล้วก็หมี่กรอบแต่ที่ตอนนี้เพิ่งทำใหม่ล่าสุดคือก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปค่ะ
เป็นซองสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยมาชิมแล้วติดใจ อยากจะเอาไปทานที่บ้านก็สามารถซื้อได้เลยนะคะเป็นซองสำเร็จรูปเอาไปต้มก็คือแบบรสชาติเหมือนเลยนี่อ่ะเอาให้ดูโอ้โหคุณแม่ซองเท่าไหร่ซองเท่าไหร่
3 ซอง 100ค่ะ
3 ซอง 100โอ้ราคาน่ารักด้วยสามารถมาอุดหนุนคุณแม่ได้เลยมีขายเฉพาะหน้าร้านใช่ไหมคะคุณแม่
แต่ที่บ้านไผ่ก็มีนะคะเพื่อนสุขแล้วก็มีหลายร้านอยู่ค่ะ
อ๋อวางขายหลายร้านด้วยนะคะหน้าซองแบบนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อกึ่งสำเร็จรูปรสเด็ดสูตรเก่าแก่จากรุ่นสู่รุ่นนะคะก็สามารถซื้อไปได้นะจ๊ะ ทุกคนค่ะนี้เลยเราก็ได้มาแล้วนะคะเป็นเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเป็นเนื้อเปื่อยด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะเนื้อเปื่อยมีลูกชิ้นเนื้อเปื่อยเนื้อสดแล้วก็ตับค่ะ
โอ้ครบเครื่องเลย
ใช่ค่ะ
คุณแม่ขา ตุ๋นมากี่ชั่วโมงคะเนี่ยเปื่อยขนาดนี้
ตี 5ถึง 2 โมง
ตี 5ถึงบ่าย 2 โมงถึง8 โมง ตี 5ถึง8 โมงคือตุ๋น4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
3-4 ชั่วโมงโอ้โห นะคะคุณแม่ขาแล้วก็น้ำซุปเนี่ยหอมมากๆเนาะคุณแม่อันนี้เป็นเจ้าของสูตรเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเจ้าของสูตร
มีเคล็ดลับความอร่อยไหมคะ
มีค่ะก็เวลาเราทำเราก็ใช้น้ำมันร้อนๆแล้วก็เอาเนื้อลงไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงนี่สูตรของเราโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> เขาเรียกสูตรเคล็ดลับสูตรลับสูตรบอกไม่ได้ <laughs> แต่อร่อยค่ะ
ใช่ถ้าอยากจะรู้ว่าอร่อยขนาดไหนก็ต้องมาชิมเองใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะชิมเองชิมเลยค่ะ
มองด้วยตามันจะไม่รู้รสชาติเด้นะคะอ่ะโอเคโอ้โห ขออนุญาตรีวิวเลยได้ไหมคะคุณแม่ค่ะนี่เริ่มจากลูกชิ้นกันเลยโอ้โห เด้งๆแบบนี้เลยนะคะเป็นลูกชิ้นเนื้อแท้
เนื้อค่ะชิ้นเนื้อแท้ค่ะ
เป็นลูกชิ้นเนื้อแท้นะคะ
อันนี้เนื้อเปื่อย
โอ้โหเนื้อเปื่อย
ค่ะ
พี่ขาดูความเนื้อเปื่อยค่ะ
ละลายเข้าไปในลิ้นเลยนุ่มดี
โอ้ละลายในปากเลยโอ้โหต้องลองต้องลองอีกต้องลองนะจ๊ะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยมีอะไรอีกมีอะไรอีกคะคุณแม่
นุ่มค่ะ มีเนื้อสดแล้วก็มีตับ มีเนื้อสดค่ะ
เนื้อสดนี่อุ้ยเนื้อสดให้ชิ้นใหญ่นะปกติบางทีเห็นบางร้านนะคะให้เพียงแค่ชิ้นแบบเล็กๆแต่อันนี้ชิ้นใหญ่นะจ๊ะลองดูเลยเนาะแล้วก็มีตับนะคะมีตับอ๋อ
ตับ
อย่างที่บอกขาดไม่ได้เพราะว่าโดยส่วนตัวหนูอะค่ะคุณแม่หนูอะเป็นคนชอบทานแบบรสออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะคะหนูจะต้องนี้เลยค่ะเติมในส่วนของน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะจากทางทิพรสของเรานะคะเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น 5% สกัดจากธรรมชาติค่ะสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้แบบ 100% เลยคุณแม่ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าน้ำส้มสายชูของทางทิพรสเนี่ยค่ะเวลาที่เราเอาไว้ดองพริกพริกมันจะเขียวสดสะอาด
ใช่ค่ะ
จะไม่เป็นสีดำนี
เนี่ยเดี๋ยวนะเอาดูพริกดูพริกน้ำส้ม
่ คุณแม่ก็เอาน้ำส้มสายชูเรามาทำด้วยใช่ไหมคะนี่
นี่นะ ก็ บางครั้งถ้ามันขาดก็เอาทิพรสมาด้วยค่ะแต่ส่วนมากทิพรสจะใช้แต่น้ำปลา
โอเคส่วนใหญ่ใช้เป็นน้ำปลาแล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นะคะอ่ะนะคะโอเคทุกคนค่ะขอตัวไปทานก่อนนะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะเมื่อสักครู่เราก็ชิมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็เนื้อเปื่อยมากๆค่ะคุณแม่นะคะถือว่าเป็นแบบสูตรลับเฉพาะในเรื่องของพวกน้ำซุปใดๆ
ใช่
ถ้าใครอยากจะมาชิมเองก็สามารถมากันได้เลยนะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดนะคะจากคุณแม่
สากลดีโยธาค่ะ
นะคะสามารถมากันได้เลยนะคะตามหมุด GPS มาได้เลยค่ะนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้ทิพรสอยู่ครองคู่ใจของคุณแม่ไปตลอดเลย
จ้ะ
นะคะฝากผลิตภัณฑ์ไว้ทุกตัวด้วยนะคะกับทางทิพรสของเราแล้วก็ขอให้คุณแม่ขายดิบขายดีเฮงๆปังๆลูกค้าเข้าร้านแน่นทั้งวันเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะคะอ่ะโอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะพวกเราทีมงานทิพรสขอตัวลากันไปก่อนค่ะเราจะไปปักหมุดความอร่อยกันที่ไหนนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ทิพรส